สวัสดีครับ มาต่อนะครับสำหรับเรื่อง C Sharp วิดีโอชุดนี้ผมสอนเป็นเรื่องแบบสุดยอดมากนะครับ เรื่องของ MDIForm นะครับ มันเป็นฟอร์มที่พิเศษกว่าฟอร์มอื่นนะครับ ซึ่งมันจะมีฟอร์มแม่ฟอร์มลูกทำงานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมสร้างให้ดูนะครับ ไปที่โปรแกรมของเรานะครับ ขอปิดหน้าออกไปนะครับ สร้างฟอร์มมาใหม่นะครับ add window form นะครับ อาจจะตั้งชื่อว่า form MDI นะครับ แล้วก็ cs แล้วก็กด add เข้าไปอ๋อโทษทีฮะผมเข้าใจผิด ลบทิ้งก่อนนะครับ ผมลืมเลือกฟอร์ม คลิกขวาใหม่นะครับ add window form นะครับ ซ้ายมือเลือกเป็น window form ขวามือเลือกเป็น MDIForm ตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อนี้ก็ได้ MDI parent 1 กด add เข้าไปนะครับ ลักษณะฟอร์มที่เป็น MDI ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเราเล่นโปรแกรมเนี่ย มันจะมีฟอร์มแม่ฟอร์มลูก เดี๋ยวผมจะลองตั้ง run ก่อน ไปอยู่ที่ MDI parent 1 นะครับ โอเค save ลอง run ดู รอสักครู่นะครับ นะครับ พอเรากด new อย่างเงี้ย ฟอร์มก็จะอยู่ข้างในฟอร์มแม่อีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้ มันจะออกข้างนอกไม่ได้ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เรียกว่า MDI parent form นะครับ ข้างในเนี่ยเป็นฟอร์มลูก ข้างนอกเป็นฟอร์มแม่นะครับ แล้วก็จะใช้งานเมนูอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้ในฟอร์มนี้เลยนะครับ นี่แหละคือการใช้งาน MDIForm เอาล่ะ คราวนี้ผมก็จะเล่นกับมันอีกนิดนึง โดยการลบมันทิ้งก่อน ลบทิ้งนะครับ menu strip จะลบทิ้งนะครับ คลิกอะไรลบไป ก็สร้างเป็นเมนูหลักแล้วกัน เมนูหลัก สมาชิก สินค้า สองตัวพอละนะครับ จากนั้นเนื่องจากว่าเราลบทิ้งไปเนี่ย มันต้องมีอันหนึงที่ error แล้วก็ดับคลิกเข้าไปลบนะครับ มันที่ error ลบออก มีไหมเนี่ยพวกนี้มันจะ error นะครับ ลบทิ้ง โปรแกรมเราจะได้ไม่ error ไปกับมันนะครับ ลองรันนะครับ โอเค รันได้นะครับ คราวนี้ ผมต้องมาสร้างฟอร์มก่อน ไล่เปิดดีกว่า ดับเบิลคลิกเพื่อเขียนโค้ดนะครับ ก็อันนี้ครับ web browser จะเขียนให้ดู web browser app ชื่อว่า f เท่ากับ new web browser app นะครับ แล้วก็ f dot show พอละ show นะครับ เรียบร้อย จากนั้นก็ลองรันดู คลิก ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ซึ่งหลักการเนี้ยจะไม่ใช่การใช้งาน MDIForm นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องไปตั้งค่าอีกนิดนึง ต่อไปนะครับ f dot mdi parents นะครับ เท่ากับ this ก็คือกำหนดว่าฟอร์มหลักของตัวนี้ชื่อว่าอะไร คำสั่ง this คือฟอร์มนี้นั่นแหละ MDI parent 1 นะครับ เพราะฉะนั้นลองใหม่ ก็จะได้อยู่ในฟอร์มหลักแล้วนะครับ ก็จะออกข้างนอกไม่ได้เหมือนเมื่อกี้ กดมาอีก กดมาอีก ก็จะเป็นหลายฟอร์มแบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้ขึ้นแค่อันเดียวนะครับ เรากดเนี่ย กดขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ เรามาดูกัน ก่อนจะเปิดฟอร์มเนี่ย ต้องวนลูปนิดนึงนะครับ ต้องวนลูปอีกนิดนึง เพื่อหาฟอร์มลูกนะครับ for each นะครับ เพื่อทำการวนลูป ฟอร์มนะครับ ตั้งชื่อนะ ชายก็ได้ ch นะครับ in mdi นะครับ children นะครับ ไปถามซิว่าฟอร์มที่อยู่ที่เป็นฟอร์มลูกอ่ะ มีเท่าไหร่ ถ้าเจอปั๊บก็สั่งปิด ch นะครับ dot hide ก็คือสั่งปิดไปก่อนนะครับ แบบนี้ ลองดูใหม่นะครับ ปั๊บ ได้หนึ่งอัน ปั๊บ แสดงว่าใช้ได้แล้ว ปั๊บ นะครับ มันก็ได้ฟอร์มเดียวแล้ว โดยที่มันจะไม่เพิ่มมาเรื่อยๆ เหมือนตอนแรกนะครับ อันนี้คือการใช้งาน MDIForm นะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นเหมือนฟอร์มทั่วไป ต่างแค่มันเป็นฟอร์มแม่ฟอร์มลูกแค่นั้นเองนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ